สวนอินทผลัมพระบาทค่ะ ชิมแล้วนะ นี่ หวานกรอบอร่อยมาก ไม่ได้โปรโมทเหรอคะ
แกก็กะว่าจะปลูกไว้กินอันนี้มันเยอะ
อืม หวานอยู่ค่ะ แก่แล้ว
จ้าหวานเจี๊ยบ
อินทผลัมจ้า เราต้องห่อไว้แบบนี้นะคะ โอ้ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจปลูกไว้ขายค่ะ ปลูกไว้แล้วมันเยอะเกินกินไม่ทันเขาก็เลยขาย โอ้นี่กองที่พื้นเลย โอ้เยอะมาก ต้นหนึ่งนี่เยอะเลยนะ แอบดูอ่ะ นี่อันนี้ แอบดูอันนี้ ผึ้งเต็มเลย มองไม่เห็น เห็นไหมคะ โอ้โหผึ้ง ตอมถึงขนาดห่อไว้ก็ยังตอมนะคะ โอ้โห นี่จะขายห่อไว้นะ อันนี้ฝนตกใส่ถุงรั่ว แอบ เล็ง มีผึ้งด้วย แอบชิมก่อนนะ ขอชิมหน่อยนะ อันนี้น่าจะแก่จัด แก่จัดจริงๆว่าหวานมาก เต็มเลย เจ้าของไม่ได้ขาย วันนี้ลูกสวยมาก
ก็ลงดีจังเลย
เฉลิมพระเกียรติ ก็มีสวนอยู่ค่ะ
ไปได้ก็ไป
เห็นตรงภูคำจานตรงนั้นก็มีสวนเหมือนกัน
จ้า
หนูไม่ได้แวะเลยเห็นที่นี่ก็เลย คราวที่แล้วผ่านมาแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งของ เห็นน้องก็เคยมาค่ะ บอกว่าหวานหวาน ไม่ฝาดเขาบอกอย่างนี้แกะจัดแล้ว
ขายเขาก็จะเอาไว้สำหรับเป็นของไปแจก
อืม
ไปไกลๆสวยๆเป็นช่อ
นี่แก่จัดเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
ๆจ้า มันก็ไม่ได้ฉีดอยู่ฉีดยาอะไรแล้วก็ล้างไป ของมันอยู่ในกระดาษนะ
ผึ้งตอมเต็มเลยอะ
หวานเลย
มันแก่จัดเนาะมีถึงเมื่อไหร่พี่อาทิตย์หน้ายังอยู่ไหมอะ
<laughs> ให้คำตอบไม่ได้แล้วแต่บางวัน
ลูกสวยจริงๆเลยอะ